สบายดี ตอนนี้ก็มาอยู่กับช่องแซบแซงอุทัยเด้อทุกคน คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอก สิพาย่างเลาะสวน คลิปนี้สิพาย่างเลาะไปเบิ่งต้นหมากหุ่งก่อน แล้วก็สิพาไปกินหมากกะทันเลย ปะ คลิปนี้ก็คือสิบ่ค่อยมีสาระปานใด แล้วก็ทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อทุกคน กดติดตามรับชมคลิปวิดีโอเอาให้กัน ช่วงนี้ก็หาคนติดตามก็ค่อนข้างยากช่องยูทูบ โอเค มาเบิ่งต้นหมากหุ่งกันก่อน นี่ ต้นหมากหุ่งต้นนี้ก็ปลูกได้ประมาณ 3 เดือนแล้ว นี่ใหญ่ส่ำนี้แหละ <laughs> เพราะบ่ได้ใส่ฝุ่นเลย ปลูกแบบธรรมชาติเลยกว่า ใบตองกล้วยกับต้นกล้วย ตัดแต่มื้อนั้นนะ ตัดเอาไปให้ไก่ แต่ยังบ่ได้เก็บเอาไปจูด ปะ เดี๋ยวพาย่างเลาะสวนกันก่อน จั่งซั้นก็จะคลิปยาวเกินไป จั่งซั้นก็ไปเจอกันอยู่หม่องต้นหมากกะทันกันแล้วกัน โอเค ไป ส่วนนี้ก็เป็นต้นผักกระโดนนะ ผักกระโดนโคก เอาไปกินกับลาบกับก้อยกัน นี่ เป็นโฮมคักเลยนะ เป็นโฮมคักเลย ไปเบิ่งต้นหมากกะทันกัน จะพูดต้นหมากกะทัน ต้นนั้นเลย ต้นนั้นก็แม่น แต่ว่ามันยังบ่สุกต้นนะ สิพาไปกินต้นนั้นก่อน ต้นนี้มันสุกค่อนข้างโดนแล้ว ว่าประมาณ 1 เดือนแล้วมันสุก หล่นกองอยู่พื้นก็ค่อนข้างหลายอยู่ นี่เลย นี่แหละ นี่ นี่ มันค่อนข้างอยู่สูง นี่ แต่หมากเดียวเนี่ย มีหมากเดียวกินหมากเดียวนี่แหละ เดี๋ยวพากันหาเลาะเอาอีกจักหมากสองหมาก นี่ โอเค เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าก็แล้วกัน ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กัน กดติดตาม กดกระดิ่งให้กัน ช่วงนี้ยอดวิวค่อนข้างต่ำ หาคนติดตามก็ยากอีก ไปแล้ว บ๊ายบาย